สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ครับ
สวัสดีฮะ
เฮียไม่ผิดหวังเลยครับที่จ้างโปรดิวเซอร์อย่างผมครับ
ครับผม
ผมทำงานได้ตามเป้าฮะ
เฮ้ย
ทะลุแน่เลยเฮียเอ้ย
ต้องจัดให้แบบเจ๋งๆเลยนะ
ครับผม
นักร้องสาวที่เราได้มาเนี่ยคุณเป็นไงบ้างขั้นตอนถึงไหนละ
เฮีย เฮียไม่ต้องห่วงเรื่องเพลงตอนนี้ผมเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เฮ้ย อย่างนั้นเอามาดูก่อนดิเอามาดูหน่อย
เฮียนี่เป็นคนใจร้อนไม่เลิกเฮียเงินถึงขนาดนี้ผมทำเต็มที่เลยเฮีย เฮียไม่ต้องห่วงเลยครับ
เออ
ใจร้อนอยากเห็นนักร้องใช่ไหมครับ
ใช่ขอดู
แต่แต่บอกเฮียก่อนนะ
อ้าว
มันยังมันมันมันเสร็จแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเฮีย
เฮ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ออกมาดูก่อน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูก่อน
ดูก่อน
เอาเชิญพบนักร้องผมเลยครับไฮไหทองแดง
มาเลย ยอดมาก
สุดยอด
ทำไมเราถึงได้ตาถึงขนาดนี้
อ๋อ
นักร้องศิลปินของเรานี่ต้องแบบนี้
อ่ะอ่ะคนคนโน้นนะคนโน้นนะ
สวัสดีค่ะเฮียค่ะ
เออขอโทษ
คนนี้แดนเซอร์สองคนนี้แดนเซอร์นี่นักร้องนี่คือไฮไหทองแดงครับ
ครับ
ใช่ค่ะ เฮียค่ะรับรองได้ให้หายต้องแดงจะไม่ทำให้เฮียผิดหวังเลยค่ะ
เออ
ครับผม
เอาตรงๆนะเมื่อกี้พอเต้นปั๊บ
ค่ะ ฮะ
เหมือนแดนเซอร์มากับแม่บ้านเนี่ย
เฮ้ยคุณอย่าดูเวลาเขาอยู่หน้าเวทีนี่เขายิ่งกว่านี้อีกนะฮะ
จริงป่ะฮะแล้วทำไมมันได้แค่นี้อ่ะ
อ่า
อะไรของเฮียเนี่ย
เอ้า
เฮียนี่พูดพูดพูดภาษาของดนตรีรู้เรื่องไหม
เขาบอกได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือยังยังไงนี่คืออะไร
คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือดนตรี
อ่า
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อร้อง แต่ว่าเนื้อร้องมันยังไม่มีไงมันมีแต่ดนตรี
โอ้ยช้ำใจอ่ะช้ำใจอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยว นี่ไม่ได้เล่นนะเอาจริงนะ
โอ้ยไอเนื้อร้องนั่นแหละสำคัญที่สุดทำอย่างนี้ได้ไงมีแต่มีมีแต่ทำนองไม่มีเนื้อร้อง
อ้าว ตอนนี้กำลังจะบอกว่าครูเพลงที่ผมติดต่อมาเป็นครูเพลงอันดับหนึ่งของประเทศไทยแต่งเพลงไหนดังเพลงนั้น
ฮะ โอ้ยอย่างนั้นออกมาเลย
ขอเชิญครูเอกครับครูเอก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับครูใจใจเย็นครับครู
ใจเย็นฮะนี่คุณทำอะไรเนี่ย
ผมปิ๊งครับ
เฮ้ยไม่ได้ คุณเอามาแต่งเนื้อร้องแต่คุณมาปิ๊งกับไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาไม่เอาคนนี้ไม่เอา
ถ้าไม่เอาครูเพลงคนนี้เฮียจะเสียใจนะ
ยังไงยังไงเก่งยังไงบ้างเอาว่ามา
เขาสามารถแต่งเพลงได้สี่ภาษา
เฮ้ยนี่หมายถึงศิลปินเราจะโกอินเตอร์เลยเหรอเนี่ย
เหนืออีสานกลางใต้สี่ภาษาเลย เฮ้ยนี่เชื่อ
จริงเหรอคะ
ปักกะเดียวนี่กับเดียวนี่นะ
อู้
น้องนะน้องมาทันมีแฟนเตื้ออ้ายกันยังมาทันมีแฟนเตื้อ
ถ้าอย่างนั้นแต่งเพลงภาคเหนือให้ได้กับเจ้า
น้องหักอายอายบ่หักน้องตีน้องอายหักอายมาลาดเติงบ่เลิงมาเติงโอ้ย
ไม่ห้ามไม่ห้ามซะด้วยไม่ห้ามมันก็ได้แค่นั้นแหละ
อุ๊ยเหนือเขาได้
เมน
ไปไปไปภาคใต้ได้ก่อน
ภาคใต้พี่ร้องไม่เป็นนะน้องพี่รักน้องรักน้องข้าวรักน้องข้าว
เอา
ตึง
ก้าวก้ามาแกบอกคุณแม่แล้วว่าพี่รักจริง
ตึงตึงตึง
อ่ะ
รักน้องยิ่งจังงูเจ๊กเจ๊ก
ตึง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 
เจ๊กเจ๊ก
ตึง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 
อุ๊ยถ้างั้นไปอีสานเนอะ
โอ้ยเดนางโอ้ยเดนางฟังเนื้อน้องฟังเนื้อน้องแล้วส่งมาฟองน้องพี่แล้วผู้ดีจังน้องไปบัลลอมาหุ่นจังเจ้าคือหุ่นนาราไปแม่นั้นงานไหนนะ
หลาย หลายครั้งแล้วนะ ที่คุณเนี่ยนะ
เนี่ยนายห้างทำไมนายห้างหึงอย่างนี้วะ
เพราะคุณทำแบบนี้มันหมายถึงคุณกำลังจะจีบศิลปินผมชื่อ
ผมแต่งเพลง
อ๋อ
ผมก็ต้องอยู่มีความสนิทสนมกับเขา
อ๋อไม่ได้นะเขาจะมาจีบนักร้องของเราไม่ได้นะ
ครูเอกเนี่ยเขาไม่เหมือนครูเพลงคนอื่นเวลาเขาจะแต่งเพลงเขาต้องคุยกับนักร้องดูทางเสียงดูเรื่องราวของนักร้องจะได้มาร้องเรียงร้อยเรียง
อ๋อ
ใช่จ้ะ
เป็นบทเพลง
ได้ได้ไม่เอานะไม่เอานะ
ใช่เฮียจ๋า
เพลงจังหวะที่แบบ ที่ว่ามีจังหวะที่ว่ามีแล้วอ่ะจะให้ผมใส่เนื้อร้องอ่ะ
อ่ามี อ่าไหนลองดูไหนลองอ่าแดนเซอร์แดนเซอร์มา
อ่าลองลองลองเอาอ่าลองลองแดนเซอร์ลองเอาเอาเพลงที่ทำดนตรีไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครูเอกจะได้ใส่เนื้อร้อง
เฮ้ยหยุด No impossible น่ะ
เป็นไปไม่ได้
คอนเซ็ปต์ของเพลงอ่ะมันต้องมีแล้วเรา
อ๋อเหรอ
ใช่
ต้องรู้จักเขาเราต้องรู้จักเขาให้ดี
อ่าดูดิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร
กี่ครั้งแล้วที่คุณทำแบบนี้
ผมต้องสัมภาษณ์เขาไม่งั้นผมจะแต่งเนื้อเพลงได้ไงผมไม่รู้คอนเซ็ปต์
อย่านะคุณอย่าทำแบบนี้นะ
มีแฟนยัง มีแฟนยัง
ยัง ยังค่ะไม่เกิด
ยังไม่มีแฟนเลย
แล้วก็ อันนี้
ยังไม่มีแฟนเหรอ
ยังยังตอนนี้เริ่มเจอแล้วล่ะค่ะ
ฮะ
ใจมันจะละลายอะ
ครูเอกจะใช้ห้องผมบอกนะ
ใจละลาย
ใจละ
ใจละลายนี่ไงนี่ไง นี่ไงเพลงอะชื่อมันดีใจละลายถ้าเป็นภาษาเหนือ
เฮ้ย
ใจมันสีละลาย
แต่เขาเป็นไบโพล่าไหมอะ
ใจมันสีละลาย ถ้าเป็นภาษาใต้ใจลายใจลายแล้วโอ้ใจลาย
เดี๋ยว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 
ใจ
ไอ้ไอ้ใจลายนี่ดูไม่เอาดูมันดูเยี่ยมโหดยังไงก็ไม่รู้
เอามาดูเฮียหมดเป็นอะไรครูคิดสิครูคิด
โอ้เขี้ยวแล้วเขี้ยวแล้วเป็นภาษาอีสานใจสิเพ
โอ้ย
เฮ้ย อันนี้ดีผมชอบแปลว่าอะไร
ใจมันสิพังใจมันสิละลายใจมันสิพังเพคนอีสานขั้นใจละลายเขาเอิ้นว่าใจมันสิพังเพ
ชอบอันนี้
เฮ้ยเอาเลย
คุณชอบใจสิเพ
ใช่แล้ว ชอบก็เพราะว่าเพลงเพลงนี้แหละคือเพลงต้นแบบของเราคือเพลงใจสิเพ
ใจสิ
แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่